สรุปข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษเลี่ยงเนื้อหา 18 บวก เล่าภาษาอังกฤษยังไงให้ฝรั่งเข้าใจ ชายชาวรัสเซียถูกถ่ายคลิปไว้ มีเพื่อนถ่ายให้ ตัวนี้เป็น passive voice. A Russian man was filmed acting inappropriately on a pickup truck in Phuket. วิดีโอนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวางนะคะ แล้วก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก The video spread quickly online and drew criticism. Drew criticism มาจากคำว่า to draw criticism. เขาเป็นใครคะ Police identified him as Georgie, 23 years old. ถูกจับกุมได้ที่ไหนที่ภูเก็ตหรือเปล่า No, he was arrested at Suvarnabhumi Airport in Bangkok. แล้วหญิงสาวที่อยู่ในคลิป Who is she? The Thai woman in the video admitted she was paid 1,000 baht. หญิงไทยนะคะ ตรงนี้เป็นนางเอกได้รับค่าจ้าง 1,000 บาทถ้วนค่ะ ชายจะอยู่ไทยต่อได้ไหมคะ His visa was revoked. ถูกเพิกถอน กลับเข้าไทยได้อีกไหม No, and he will be blacklisted. Passive voice อีกแล้วจะถูกขึ้นบัญชีดำ อยากสื่อสารภาษาอังกฤษได้ภายใน 56 วันลงคอร์สแต่งประโยคล้วน หรืออยากเรียนแบบเก่งไว คอร์สคูณ 3 ไปเลย แล้วเจอกันค่ะ